เรียนภาษาอังกฤษแบบนี้รับรองนะครับ พูดเป็นเร็วขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งโลกแน่นอนนะครับ ตัวเลขนี้ติวเตอร์ make ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย สามารถทำตามได้นะครับ แล้วก็ใช้กับภาษาอื่นๆได้ด้วย หลายคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ หรือชอบเรียนภาษาอื่นๆนะครับ ภาษาอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมีแบบว่าความเข้าใจในตัวภาษาแล้วแหละ แต่ว่ามันดึงออกมาพูดไม่ได้อะใช้ trick นี้เลยนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาอะไรมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์นะครับ หรือแม้แต่จะเป็น conver เป็น reading listening อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาไปสื่อสารได้ เราอยากจะพูดได้ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยออกมาพูดออกเสียงหรือว่าเอามาอ่านออกเสียงซ้ำๆนะครับ สักประมาณ สาม รอบอย่างเงี้ยนะครับ จริงอยู่นะครับที่เราอาจจะเรียนเข้าใจแล้วเนื้อหาเข้าหัวมาแล้ว อุตส่าห์เสียเวลาลงแรงเพื่อเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับ บางคนก็ไปเสียเงินลงคอร์สอะไรแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดออกมาให้ได้นะครับ เราเอาสิ่งที่เราเพิ่งเรียนมาออกมาพูดมา exercise กล้ามเนื้อปากของเรานะครับ เป็นการเหมือนกับว่าเอาสิ่งที่เรารู้เนี่ยมาลงมือปฏิบัติ โดยที่เราเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องหา partner หรือหาเพื่อนต่างชาติมาฝึกกับเราด้วยซ้ำเราเริ่มจากที่เราฝึกกับตัวเองได้เลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องไปใช้จริงๆ หน้างานมีต่างชาติมา เราก็จะดึงออกมาใช้ได้เร็วกว่าคนที่ไม่เคยฝึกแบบนี้นะครับ แล้วปรัชญาการสอนแบบนี้นะครับติวเตอร์แคนเนี่ยมีสอนในระบบรายเดือนบน Facebook นะครับ ราคาไม่แรงเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มีทั้งเรียนฟังนะครับ เรียนพูดตามแล้วก็เรียน vocab ง่ายๆ สนุกๆ นะครับ ใครที่สนใจไปกด subscribe ที่หน้าเพจ Facebook ได้เลย ถ้าทำไม่เป็นทักมาให้ติวเตอร์ส่งวิธีการสมัครให้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ